สวัสดีทุกๆท่านนะคะ การสะสมธนบัตรหรือเหรียญต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นนี้รุ่นไหน ถ้าใจรักเราสะสมได้ทั้งนั้นนะคะ เหมือนกับคนสะสมกระเป๋าใส่สิ่งของนะคะ ไม่ว่ารุ่นไหนออกมา ก็ไปหาซื้อมาสะสม บางคนก็สะสมเป็นคลิป เป็นถุงเท้าเป็น เสื้อก็แล้วแต่นะคะการสะสม แต่สำหรับคนที่รักธนบัตรก็สะสมธนบัตรนะคะ ก็เป็นความสุข คนเราถ้าไม่รักไม่ใช่ใครบังคับได้นะคะ เพราะว่าบางคนเราไปบอกก็ว่าให้สะสม เก็บไว้ให้ลูกให้หลานเขาก็ว่าเรากลับมาแล้วว่า ไม่ชอบไม่อยากสะสมก็จริงนะคะ ถ้าคนเราไม่ชอบไม่อยากสะสม ก็ไม่จำเป็นต้องสะสมนะคะ ไปสะสมของอื่นอาจจะเป็น พวกรองเท้าอะไรก็สะสมได้ไล่แบบไล่แนวนะคะ สำหรับช่องเหรียญของรักของหวงก็ชอบ สะสมธนบัตร ก็ทำไปตามใจชอบนะคะ ธนบัตรรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่ ใบละ20แบงค์20รัชกาลที่9นะคะ แบบเก่านะคะ ก็เป็นกระดาษธรรมดานะคะ ด้านหลังก็จะพลิกให้ดูถึงความ อบอุ่นของครอบครัว พ่อหลวงร.9นะคะ ซึ่งเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับปวงชนชาวไทยนะคะ พระองค์มีหลายอย่างนะคะที่คนไทยเอาเป็นแบบอย่างเช่นเศรษฐกิจพอเพียง ต่างๆนะคะ ก็พระองค์ทำตัวอย่างไว้ดีนะคะ นี่ฉบับครอบครัวเมื่อเราดูที่ธนบัตรก็จะเห็นว่าก็เทิดพระเกียรติเกี่ยวกับความ อบอุ่นหรือทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์มีให้กับครอบครัวก็รู้สึกอบอุ่นใจนะคะ ก็ลองดูนะคะ เดี๋ยวพลิกก้าวไปดูนะคะ พลิกใบเดียวพอนะคะเพราะด้านหน้ากับด้านหลังจะได้เห็นชัดๆนะคะ ธนบัตร มีเสียงรบกวนนะคะเพราะว่าไม่ได้ใส่ หูฟังนะคะ ก็ยังไม่ได้ซื้อนะคะ ตอนนี้ก็ หวังว่าหลายๆท่านคงจะ กำลังรับชมช่องเหรียญของรักของหวงอยู่นะคะ ด้านหลังก็เป็นด้านที่แสดงให้เห็นถึง ทุกสิ่งทุกอย่างที่ครอบครัวของพระองค์นะคะ ไม่ว่าจะกำลังอุ้มบุตรธิดาของพระองค์นะคะ ก็เป็นเยี่ยงอย่างที่ดี ดูแลอบอุ่นนะคะ ตอนที่พระองค์ยังมีพระชนมพรรษายังไม่มากสักเท่าไหร่นะคะ ตอนนั้น ซึ่งลูกๆ ก็ยังเล็กนะคะ ก็เห็นภาพแล้วชื่นใจนะคะ ตัวอย่างอย่างอื่นนะคะ เช่นการประหยัด เศรษฐกิจพอเพียงก็เป็นสุดยอดของพ่อหลวง ร. 9 นะคะ นี่เป็นด้านหน้านะคะ ใครมีธนบัตรนี้แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันบ้างนะคะ เพราะว่าถือว่าเราชอบเหมือนๆ กันนะคะ แต่น่าจะสะสมมานานแล้ว แต่ช่วงนี้อาจจะเพิ่งสะสม เพิ่งเก็บความรู้เล็กๆ น้อยๆ ก็มาแลกเปลี่ยนกันนะคะ ได้อิดๆ หุยๆ ก็มาบอกกันนะคะ ว่าแบบนั้นแบบนี้ แม้ว่าต้านจะรู้มากกว่า ก็ไม่ว่ากันนะคะ ก็ขอบพระคุณมากที่เข้ามารับชมในช่องเหรียญของรักของหวง สำหรับวันนี้ก็ขออำลาทุกท่านไปก่อนนะคะ หวังว่าคงจะติดตามช่องนี้แล้วก็รับชมให้นานๆ สักนิดนะคะ สวัสดีค่ะ